กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครบรอบหนึ่งสัปดาห์เหมือนเดิมครับ เป็นคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ก็เดี๋ยวเรามาทบทวน ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกับทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็ สัปดาห์หน้าว่ามีอะไรที่เราจะต้องจับตาดูเพื่อ ดูแผนการเทรดทองคำนะครับ อันนี้คือภาคของ Fundamental เนาะ เดี๋ยวก็ไปดู Technical Analysis ในช่วงครึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูปัจจัยพื้นฐาน ของสัปดาห์หน้านะครับ เราสรุปกันนิดนึงก่อน สัปดาห์ที่แล้วทองคำมันค่อนข้างจะผันผวน มีอะไรที่ผ่านเข้ามาในตลาดบ้างนะ ประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือ Government Shutdown ที่ยังขาดความชัดเจนนะครับ ก็คือยังไม่เปิดนั่นแหละ Government Shutdown ครับ ต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดเนี่ยมันก็เลยทำให้ ทองคำยังสามารถยืนพื้นได้อยู่นะครับทำ new all time high ได้จากความไม่ชัดเจนตรงนี้ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมามีการโหวตไปรอบนึงแล้วนะ เดี๋ยวนะครับอยู่ตรงไหน เขาโหวตไปเมื่อวันพฤหัสนะครับ ตรงนี้นะวุฒิสภาโหวตไปรอบหนึ่งก็ไม่ผ่านนะครับในช่วงวันพฤหัส แล้วก็เขาจะ ประชุมกันอีกทีวันอังคารหน้านะ ดังนั้นในช่วงวันจันทร์น่าจะยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องตาม ดูวันอังคารหน้าว่าผลโหวตของวุฒิสภาจะให้ผ่านไหมนะ คือถ้าถ้า government shutdown มันผ่านเนี่ยทองคำน่าจะพักตัวลงลงต่อได้อีกนะ ต้องลุ้นนะครับ ส่วนถ้า ยังไม่ผ่านเนี่ยก็หนุนทองคำให้อยู่แล้วนะ ปัจจัยอื่นๆที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือมีเรื่องของการเมืองทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ ทองคำเทียบกับเยนก็พุ่งเป็นจรวดเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันที่สองคือ ฝั่งยูโรโซนนะครับ ที่ฝรั่งเศสเขา นายกรัฐมนตรีลาออกใช่ไหมครับ อันนี้ฝรั่งเศสเนี่ยเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของยูโรโซนอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็จะเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะแรงนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ เรื่องของ government shutdown อันนี้อันนี้อธิบายไปแล้ว แต่ว่ามันมีมันมีคอมเมนต์ของประธานเฟดในแต่ละสาขาที่ออกมาพูด ถึงความไม่แน่นอนของ ปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบกับ การพิจารณา เรื่องของ Economic Outlook ของเขาในรอบถัดไปตัวเนี้ย มันสร้างความวิตกกังวลให้กับตลาด แล้วก็เราจะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์มันก็แข็งด้วยนะครับ แต่การแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ย เบียดทองคำไม่ค่อยลงนะเบียดทองคำไม่ลงนะครับ ส่วนประเด็นที่ทำให้ทองคำมันพักตัวได้ลึกๆจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันพฤหัสนะ ตรงนี้ครับเป็นข่าวเรื่องของ ความตึงเครียดของทางตะวันออกกลางมันลดลงนะครับจาก จาก ข้อสรุปในเรื่องของ การหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในเฟสแรกเนี่ยที่เขาบอกว่ามันน่าจะ โอเคประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยพักตัวลงไปลึกได้นะ ต่ำกว่า สี่พัน แต่ว่า พอเรากำลังจะดีใจว่าทองคำน่าจะพักตัวลงไปได้ลึกในวันศุกร์ ในวันศุกร์เนี่ยคุณทรัมป์แกดันไปเปิดศึกเรื่องของภาษี กับจีนซะงั้นนะครับมันก็เลยทำให้ ทองคำก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมตอนนี้ก็ค้างเหนือ สี่พัน เหรียญ ฉะนั้นสัปดาห์หน้าที่เราจะต้องดูต่อนะครับในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานก็ยังหนีไม่พ้นประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของ government shutdown นะครับ อันเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า government shutdown เขาจะโหวตอีกทีวันอังคารนะเพื่อนเพื่อนตามข่าวตรงนี้ถ้า โหวตแล้วงบประมาณมันผ่านได้นะครับตัวนี้ก็อาจจะทำให้ ทองคำเนี่ยโดนเทลงมาได้พักตัวลงต่อประมาณนี้นะครับอันที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือตัวเลข ซี พี ไอ จริงๆตัวเลข ซี พี ไอ ของทางกระทรวงแรงงานเขาเนี่ย เขาจะประกาศในสัปดาห์ถัดไปนะไม่ใช่สัปดาห์หน้านะครับเป็นสัปดาห์ถัดไป แต่ว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเรียกสตาฟมาเพื่อทำการสรุปข้อมูล แต่ตัวเลขที่จะออกมาสัปดาห์หน้า ซี พี ไอ เป็น เป็นตัวเลขเขาเรียกว่าโคล่าเนาะ มันย่อมาจากนี้ครับ Cost of Living Adjustment ก็จะเป็น หลักๆจะเป็นคนที่ retire ไปแล้วอะครับ เขาเขาเจาะตลาดกลุ่มนั้น ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยส่งผลอะไรเท่าไหร่ รอตัวเลข ซี พี ไอ จริงสัปดาห์ถัดไปก็แล้วกันนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือการให้สัมภาษณ์ของประธานเฟดแต่ละท่าน สัปดาห์หน้ายังมีอยู่นะครับ ก็เอาง่ายๆแค่นี้ หนึ่ง ถ้าเขายังยืนยันว่าเรื่องของ easing policy easing policy ยังอยู่ ถึงแม้ว่าไอ้เรื่องของ government shutdown ยังไม่เปิดนะครับ easing policy ยังอยู่แล้วก็น่าจะ เดินต่อได้เนี่ย ก็คือความน่าจะเป็นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันก็จะสูงขึ้นนะ อันนี้ก็ กดดันดอลลาร์อยู่แล้วครับทำให้ทองคำอาจจะ ยืนพื้นหรือไม่ก็ปรับตัวสูงขึ้นได้นะ อันนี้คือ ข้อคอมเมนต์ของเฟดแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเขาพูดในทำนอง ไม่แน่ใจ และอาจจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ ในการกำหนดว่าจะเดินหน้า easing policy ต่อไหมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ ทองคำอาจจะพักตัวลงนะครับ โอเค Fundamental ผ่านไปเดี๋ยวเรามาดู Technical Analysis นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มต้นจากเส้นสีแดงเส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับ เรามี minor swing ตรงนี้ที่เดียวที่เป็น minor swing ล่าสุดในวันเสาร์นะครับ ก็เลยต้องกางตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับกับแนวต้าน เพราะว่าผมให้ถึงแค่ Fibo สองหกหนึ่งจุดแปด นะ สี่ศูนย์สองสาม นะครับ แต่ว่าจริงๆเขาไปเบรกที่นี่เลย Fibo สามร้อย ปกติผมจะไม่ค่อยให้ถึง Fibo สามร้อย เพราะมองว่ามันไกลไปนะ ปกติเขาก็จะ ย่อประมาณ Fibo สองร้อย กับ สองหกหนึ่งจุดแปด ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เพิ่มเติมให้ก็แล้วกันนะครับ Fibo สามร้อยก็ใช้ได้นะ โอเค คราวนี้ลงไปดูหนึ่งชั่วโมงครับ ผมจะให้ดูอะไรนิดหนึ่ง นิดนึงเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆดูการพักตัวในแต่ละแนวต้านของเขานะครับ หนึ่งสองเจ็ด พักตัวถึง Fibo หนึ่งร้อย แล้วก็ไปต่อ อันนี้คืออันที่หนึ่งที่อยากให้ดูนะ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ก็พักตัวถึงประมาณหนึ่งสองเจ็ด ก็ไปต่อได้เหมือนกัน ส่วน Fibo สองร้อย อันนี้พักลึกนิดนึงถึง หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด ก็ไปต่อเหมือนกัน ถ้าเราดูตลาดในสภาวะพวกอย่างเงี้ย จะเห็นว่า หนึ่งชั่วโมงมัน divergence จริง แต่ว่าลูกใหญ่ๆตรงเนี้ยมันเป็น convergence อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ส่วน สองหกหนึ่งจุดแปด ไม่พักเลยนะ ไม่พักเลยนะ แล้วก็มาพักทีหนึ่งก็คือ Fibo สามร้อย ก็ย่อลึกหน่อย แล้วก็ทิ้งโครงสร้างที่เป็น double top เอาไว้นะครับ คราวนี้มาดูแนวต้านในสัปดาห์หน้ากันนะ เราจะกาง Fibo ใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือที่เขาพักตัวล่าสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวกางตรงนี้นะ แล้วก็ แนวต้าน แนวต้านแรกก็ หนึ่งสองเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ สี่ศูนย์แปดแปด หมายถึงว่าถ้าเขาทะลุ all time high ที่ สี่ศูนย์ห้าแปด ไปได้เนี่ย ก็จะเป็น สี่ศูนย์แปดแปด สี่หนึ่งสองเจ็ด แล้วก็ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ Fibo สองร้อย เอ่อ ผมให้ถึง สองร้อย นะ ส่วน สองหกหนึ่งจุดแปด เพื่อนๆก็กางดูก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน เอ่อ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง ประมาณนี้ ก็แนวต้านเอาไว้ประมาณนี้ สัปดาห์ที่แล้วตัว Channel Line อยู่ตรงนี้นะครับ สัปดาห์นี้ขยับมาตรงนี้นิดนึง เอาเฉลี่ยเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับ กรอบราคาก็จะประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูแนวรับนะครับ แนวรับใน Major Swing Day นะ แนวรับแรกผมให้แนวรับเดียวนะครับ ที่เป็นแนวรับใหญ่นะ อ่า สองแนวนะครับ Fibo ยี่สิบสามจุดหก จะเป็น สามแปดแปดสี่ สามแปดแปดสอง สามแปดแปดสี่ โดยประมาณประมาณนี้นะ แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง จะอยู่ที่ สามเจ็ดเจ็ดหก ตีเป็น range ก็แล้วกันนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม ถึง สามเจ็ดเจ็ดหก ประมาณนี้ครับ แนวรับเอาไว้สองแนวพอ แต่ว่าอันนี้คือ Major Swing Day นะครับ ส่วนใน Time Frame สี่ชั่วโมงที่เป็น Minor ล่าสุดเนี่ย ก็คือ Minor นี้ นั้นแนว แนวรับที่เขา ใช้งานในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ไม่ผ่านนะครับ คือแนวนี้นะ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ สามเก้าสามเก้า ประมาณนี้นะนั่นก็โดยปกติการพักตัวรอบแรกของของแต่ละ minor swing เนี่ย มันก็จะโดนเบรกที่ประมาณ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ นี่แหละ ถ้าทะลุ ห้าสิบจุดศูนย์ มารวดเดียวได้นี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ คราวนี้อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง แนวรับให้ไปแล้วนะ แนวรับใหญ่นะครับ อันแนวรับแรก แนวรับเล็ก ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆที่เทรด time frame ที่เล็กกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ นะ สามเก้าสามเก้า แล้วก็ลงมาก็จะเป็นโซนใกล้ๆ หกสิบจุดแปด สามเก้าหนึ่งศูนย์ อันนี้ อันนี้ time frame เล็กนะครับ อนุญาตให้ใช้แค่ สามสิบ นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะ ส่วนแนวที่มันค่อนข้างจะซ้อนทับกันอยู่เนี่ยก็คือแนว Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก ของ Minor Swing สี่ ชั่วโมงกับ Major Swing Day ยี่สิบสามจุดหก โซนนี้จะเป็นแนวรับใหญ่แนวรับแรกนะครับ สามแปดเจ็ดศูนย์ ถึง สามแปดแปดสี่ นะ อันนี้แนวรับ ถ้าเพื่อนๆที่ อยากจะใช้งานดูแนวรับก็จะเอาไว้ประมาณนี้ เหมือนเดิมนะครับ แนวรับที่เรา หามาเนี่ยเราก็ใช้คู่กับ Channel Line สี ฟ้าๆที่ตีให้ตรงนี้ในในสวิงสี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับ แนวแนวเส้น Trend Line ของ Channel Line ด้านล่างเนี่ยยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ break out แบบทะลุ สุดท้าย อยากให้ลุ้นตรงนี้ครับว่ามันจะเกิดขึ้นไหมในสัปดาห์หน้าก็คือ ลักษณะการพักตัวขึ้นใน time frame สี่ ชั่วโมงตรงนี้ครับ มันขึ้นย่อขึ้นย่อแบบ ไม่ค่อยมีแรงนะในสายตาผมนะครับ ก็เรามาลุ้นกันว่าตรงนี้มันจะเป็น lower high ที่หนึ่งได้ไหมนะเขาจะเริ่มพักตัวเป็น lower high ได้ไหม พอเขาทำ lower high ที่หนึ่งได้ก็ค่อยมาลุ้น lower low ถัดไป ลุ้นเพื่อกำลังลุ้นว่าทองคำน่าจะถึงช่วงเวลาที่จะพักตัวประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเบรก แนว all time high ไปได้เนี่ย ด้วยแท่งเทียนสีเขียวๆใน time frame สี่ชั่วโมงอันนี้เพื่อนๆระวังไว้นะครับ อย่างนี้นะสมมติว่าเขา ค่อยๆขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ไปด้วยแท่งเทียน สีเขียว แบบเต็มแท่งอย่างเงี้ย มันแปลว่า แนวต้านตรงสี่ สี่ศูนย์ห้าแปดเนี่ยไม่อยู่นะเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นแนวต้านถัดไป โดยใช้คู่กับแนว Channel Line ตัวนี้นะครับ ทำไมทำไมถึงอยากให้เผื่อใจไว้เผื่อกรณีที่เขาทำ lower high ไม่ได้ แล้วก็ ทำลาย new all time high ใหม่ นะครับ เพราะว่าตรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้ครับ มันเป็น convergence อยู่ ตรงนี้พักตัวแล้วก็ยังไม่ถึง oversold ดีหรอก แต่ว่า classic divergence ของลูกเนี้ยมันยังไม่มา ดังนั้นก็อาจจะมีโอกาสทำ double top หรือไม่ก็ทำ false break ก็ได้นะครับ แล้วแต่ติดตาม ถ้า ในระยะถัดไปเขาสามารถที่จะทำ Classic Divergence เอช โฟร์ ตรงนี้ได้จริงเนี่ยก็ โอกาสที่เราจะได้ลุ้นการพักตัวยาวๆ ก็จะมีใน Swing Day นะครับ แต่ว่าอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ถึงแม้ว่ามันจะพักตัวใน time frame สี่ ชั่วโมงได้จริงเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆดู swing day ตรงนี้ครับ มัน ตลาดโมเมนตัมมันขึ้นแรงแล้วก็ เป็น convergence ดังนั้น พอเขาถ้าเขาพักตัวได้จริงนะ ในระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ ไต่ขึ้นไปได้อีก ไต่ขึ้นไปได้อีกนะ ดังนั้นโดยเทรนตลาด ใน time frame day ตลาดเป็นขาขึ้นนะครับอย่าเพิ่งหลงทิศนะ มันยังไม่ มันยังไม่ กลับทิศเป็นขาลงนะครับ เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะพักตัวใน swing day เพื่อให้ตลาดลงมาอยู่ในสภาวะ oversold เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ ก็สัปดาห์นี้ก็จบบทวิเคราะห์ประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเป็นสาย swing trade อยู่แล้วคิดว่าน่าจะพอ เข้าใจแล้วก็เอาไปใช้เอาไปใช้กับเทคนิคของตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นสาย trend following ฟังตรงนี้แล้วอาจจะงงๆนะครับ ยังไงก็ถ้าสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมให้ เป็นเรื่องๆไปนะครับ เพราะว่าอธิบายทีเดียวก็คลิปมันจะยาวไปนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจบประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกสัปดาห์นะครับ เจอกันใหม่ในกลางสัปดาห์ถ้าเขา breakout ทำ new high ใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตแนวรับให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ